E-Payment หรือ Electronic Payment System คือระบบที่สามารถโอนเงิน ชำระเงิน ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างง่ายดาย สามารถทำได้ผ่านสมาร์ทโฟน โดยใช้ระบบอินเทอร์เน็ต และยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน ผ่านบัตรเครดิตได้ด้วย การให้บริการการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นั้น ต้องมีการขึ้นทะเบียนกับธนาคารแห่งประเทศไทย โดยธุรกิจ e-payment ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธปท.ประกอบด้วยบริการแบบประเภทดังนี้ หนึ่ง ระบบการเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นระบบที่ใช้มูลค่าของเงินที่มีการบันทึกไว้บนสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยส่วนใหญ่จะมาจากการทำธุรกรรมทางออนไลน์แทนเงินสด และการโอนจ่ายชำระค่าสินค้าและบริการต่างๆเป็นต้น สอง บริการเครือข่ายบัตรเครดิต เป็นบริการที่จะทำหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลทางการเงิน โดยส่งไปยังผู้ใช้บริการบัตรเครดิต สาม บริการเครือข่าย อี ดี ซี Network เครือข่าย อี ดี ซี คือจุดเชื่อมต่อ หรือเครือข่ายของการให้บริการอุปกรณ์ หรือเครื่องมือสำหรับการรับส่งข้อมูลการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จากบัตรเครดิต บัตรเดบิต เงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือบัตรอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ สี่ บริการ switching ในการชำระเงิน ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมต่อเพื่อทำการรับส่งข้อมูลการชำระเงินไปให้กับผู้ให้บริการ ห้า บริการหักบัญชี เป็นบริการเพื่อให้ตรวจสอบยืนยันคำสั่งในการชำระเงินแบบหักบัญชีระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ เพื่อให้มีความรวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น หก บริการชำระดุล เป็นบริการที่จะช่วยจัดการการชำระเงินแบบล่วงหน้า โดยการหักเงินในบัญชีของผู้ใช้บริการ เพื่อไปชำระแก่เจ้าหนี้แบบอัตโนมัติ เจ็ด บริการชำระเงินแทน เป็นบริการที่จะทำการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์แทนเจ้าหนี้ แปด บริการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านอุปกรณ์ เป็นบริการการชำระเงินผ่านทางอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์สมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ โดยมีระบบอินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อมต่อ แต่จะไม่มีการเก็บเงินไว้ ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจออนไลน์ประสบความสำเร็จ คือสินค้าหรือผลิตภัณฑ์จะต้องมีความชัดเจน แสดงออกถึงตัวแบรนด์ที่ชัดเจน ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว เงินที่ได้จากการซื้อขายก็ต้องมีความรวดเร็ว เพื่อที่จะได้มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจ และพร้อมลงทุนในเรื่องของระบบการซื้อขายและการจ่ายเงินของลูกค้าที่หลากหลาย เพื่อรองรับลูกค้าทุกรูปแบบ หรือการลงทุนซื้อโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าเห็นและซื้อสินค้ามากขึ้น e-payment ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจในเขตพื้นที่อื่นๆ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ห่างไกล ก็สามารถซื้อสินค้าได้ทุกที่ทุกเวลา โดยระบบ e-payment จะช่วยให้ผู้ขายได้รับเงินจากลูกค้าในทันที ซึ่งจะเป็นผลดีกับธุรกิจในการหมุนเวียนรายได้ และยังสามารถตรวจสอบรายการซื้อขายได้ สามารถตรวจสอบเงินที่เข้าออกได้ง่ายขึ้น และมีการจัดการระบบบัญชีที่ดีขึ้นอีกด้วย